สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้มีคนขอให้สอนตัดต่อ อย่างแรกกดไปที่อันแรกเลยกดบวกเนาะ จากนั้นก็ กดไปที่รูปภาพแล้วก็เลือกรูปเลย กดเพิ่มเลยนะคะจากนั้นก็ โอ้ย เราต้องหารูปที่พอใช้ได้เลยเนาะ แอดก็จะไปที่แทนที่ไปหารูปใหม่นะคะ แล้วก็ขอหารูปที่ใช้ได้ก่อนนะคะทุกคน ไอ้แบบนี้คือเราขอยังไม่ใช้เนาะ เราก็จะไปแทนที่ใหม่อีกอันหนึ่งเลยเนาะ โอเค อันนี้ละกันนะ อันได้อยู่จากนั้นก็กดไปที่รูปแบบแล้วก็ อันนี้เรายังไม่ได้สอนนะ จากนั้นเราก็จะกดหาคำว่า Effect เลยนะคะ ที่เป็นไม้กระทาจากนั้นกดอันแรก มันจะขึ้นหน้าแรกนะคะแล้วก็กดไปที่อันนี้ จากนั้นก็กดมาคำว่า แก้ไขหรือปรับนะคะอันแรกเลยจากนั้นเราก็ปรับได้เลยความเร็วก็คืออยากได้เร็วหรือช้านะ นั่นก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วก็ มีขึ้นให้ต่างๆเลยนะคะอันนี้เป็นสำหรับแอป CapCut นะ เราก็สามารถปรับได้ตามใจชอบได้เลย อันนี้ก็ ขนาดใหญ่ไป เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้านบนเลยหลายสีมาก สีเขียวสีฟ้าสีแดงสีน้ำเงิน สีชมพูก็มี สีเขียวก็มานะคะทุกคน คืออันที่จริงมันก็ไม่ได้ตัดต่อได้แบบยากเนอะแต่มันจะยากไอ้ตรงที่เวลาเราใส่เพลง แล้วมันจะนี่เราก็จะมาใส่อะไรนะ ที่เขาเป็นอีกอันหนึ่ง โอเค เรามาใส่อันนี้กันเนอะที่มันจะเป็นแบบนี้ ด้านล่างมันก็สามารถปรับแต่งได้เนอะแต่แอดขอไม่ปรับเปลี่ยนแล้วกัน ใช้ได้แล้วเนอะ จากนั้นเราก็จะมาใส่รูปกันเลย เลือกรูปเลยนะคะ เลือกรูปเท่าไหร่ก็ได้เนาะ แอดเลือกรูปเสร็จเรียบร้อย อันนี้ไปเอารูปมาจากในพิมพ์เนาะ เราก็จะขยายให้น้อง พอดีกับกรอบ ขยายไปจนเสร็จเรียบร้อย กดไปที่เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็กดอันที่3เนาะ จากนั้นเราก็จะเลือกเอฟเฟกต์อะไรก็ได้เลย แอดก็จะขอเลือก อันนี้เนาะ แล้วก็ เลือกกันไปเลยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้กันไปเลยเนาะทุกคน ทำไปจนครบรูปที่ตนเองเลือกเนาะ ทำไปให้ครบเลย คือมีคนขอให้ต่อเนาะทุกคน แอนก็จะทำให้ตามเลยเพราะว่า เมื่อ วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่11กับ ไม่สิเมื่อวันที่10กับวันที่11เราได้ไปปรับพื้นฐาน ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเนาะ แล้วก็เลยย้อน มาดูคอมเมนต์เนาะเพราะว่า เช้าปุ๊บเราจะไปเรียนเลยเพราะว่า เราเรียนที่โรงเรียนอินแล้วมันแบบต้องตื่นเช้าๆตื่นมาทำอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆก็คือตื่นมาลงทะเบียน ตื่นมาทำอะไรไม่รู้ ตื่นมาอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวแล้วก็กินข้าวก็เราก็ไปเลยก็เลยไม่มีเวลาเนาะแล้วก็เรียนมันจะมีช่วงพักกลางวันช่วงพักเบรกแล้วก็ช่วงพักกลางวันเนาะ คือแบบมันก็เหมือนโรงเรียนปกตินะ อันนี้เราก็จะเข้าเรื่องเลยนะทุกคน แพ้ อันนี้เราก็จะมาปรับแสงเนาะใครไม่อยากปรับก็ได้นะคะทุกคน อันนี้คือปรับสำหรับแบบทำให้รูปสวยขึ้นเนาะ แบบรูปคมชัดหรืออยากได้รูปสีแบบ ดำสีแบบ สีเหมือนแบบเศร้าๆก็ได้เนาะสีแบบโทนละมุนละมุนก็ได้ ช่วงนี้ถ้าหยุดทำคลิปก็คือไม่รู้ไปไหน ก็ถ้า วันที่17ก็ น่าจะไปเรียนเนาะทุกคน
길었던 겨우내 줄곧 꿈이 좀 남는 밤새 그 속에 나를 쏙 감추고 걸음을 재촉해 걸었어. 그런데 사람들
เราก็จะปรับตามใจชอบเลย คือจะบอกว่าแอดจะลงคลิปถึง 1,000 ป่าไม่รู้เนาะ น่าจะถึงแหละ อันนั้นเราก็เลื่อนเนาะแล้วเราก็จะลองดู สีบางรูปมันจะไม่ค่อยสวยก็เลยปรับใหม่อ่ะ สีบางรูปมันก็โอเคนะแต่บางรูปมันแบบ ไม่ได้อ่ะไม่ได้หนูรับไม่ได้ ไอ้รูปนี้ได้ รูปนี้ได้นะ รูปนี้ก็ ไม่รู้สิมันออกเหลืองมากกว่า ไม่ได้ มันต่างมาก ก็เลยไม่เอาดีกว่า
손 들고 있네.
ก็เลยจะเอาแค่หน้าแรกเนาะ ส่วนอีกตรงนี้ก็เลยจะปรับหา มุมใหม่เนาะ อัดคลิปตอนประมาณ 14:40 เนาะ แต่อันนี้ก็คือคลิปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เพราะว่าเราไปซื้อของมานะทุกคน ก็คือกลับมาทำคลิป นานนิดนึงแล้วคือเวลาอัดมามันนานมาก อย่างนั้นเราก็จะปรับอุณหภูมิหรือว่าเราจะปรับโทนสีก็ได้นะ แต่อยากได้สีแบบ ฟ้าๆนิดๆอ่ะ
좀 옛날 생각이 나. 걷기만 해도 그리워지니까 다시 느낄 수 있나 궁금해지지만 Then you know what?
เราก็ปรับสีกันไปเลยเนาะค่ะทุกคน
빠져봄 노래를 부르고 꽃잎이 피어나 눈앞에 살랑거려도
다른 얘기가 듣고 싶어 한바탕 휩쓸고
โอเคได้แล้วเนาะจากนั้นเราก็จะแบบ ไปบีบให้น้อง ประมาณ วิดีโอประมาณ10หรือ13ก็ได้เนาะตามใจชอบ หรือจะเอา9หรือประมาณ11ก็ได้ ปรับไปเลยให้หมดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าคลิปวิดีโอมันยาวมาก
이상하게도 요즘엔 그냥 쉬운 게 좋아. 하긴 그래도 여전히 코리는 음악은 좋더라. 핫핑크보다 진한 보라색을 더 좋아해. 또 뭐더라 단추 있는 파자마 립스틱 좀 짓궂은 장난들 I like it. I'm 25 날 좋아하는 거 알아. Oh, I got this. I'm truly fine. 이제 조금 알 것 같아 날. 긴 머리보다 반드시 자른 단발이 좋아. 하긴 그래도 좋은 날 부를 땐 참
โอเคจากนั้นเราก็จะไปที่ อันที่เราตัดไว้เลยเนาะจากนั้นก็กดบวก ไอ้ตรง มันจะมีไอ้นี่ให้อยู่
좋아해. 그림보다
เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นรูปภาพแบบไอ้ที่เป็นกรอบบวกๆอะ จากนั้นเราก็กดไปเลย ไอ้บวกตรงคลิปตรงนี้ก็คือบวกรูปเพิ่มนะ ส่วนไอ้ที่แถวๆข้างๆโปรเจกต์หรือว่าเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ก็คือ มันจะเป็นแบบ เป็นรูปภาพซ้อนเนาะ
기쁨도 잠시 어머 아픔일까봐 청춘이래.
คือเพลงมันไม่ได้นะทุกคน
지은 아홉 반은 말야 지금 막 서른인데 나는 절대로 안해.
เราก็เลยไม่อยากใส่เพลงเพราะ ว่า
근데 막 어른이 돼
มันจะไม่ตรงไง
아직도 한참 멀었는데 너보다 5살밖에 안 먹었는데 스물 위 서른 아래 고맘때 right there 애도 어른도 아닌 나이 때 그저 나이 때
มันไม่ตรงแล้วมันบางอันก็แบบ เราก็จะสอนแค่นี้นะคะทุก
가장 찬란하게 빛이 나 어둠이 드리워질 때도 겁내지.
คน ไม่เข้าใจตรงไหนเม้นด้วยนะบ๊ายบาย